ผลงานวันนี้นะคะเป็นประตู กรอบเหล็กอบสีดำนะคะใช้เป็นอะลูมิเนียมลายไม้นะคะ น้ำหนักเบานะคะ ของเดิมลูกค้าจะเป็นไม้เฌอร่านะคะ อันนี้รูปการของการทำงานนะ เดิมลูกค้าเป็นประตูปิดเปิดคู่นะคะ เราก็ วางรางและ วางรางใช้เป็นฉากนิ้วครึ่ง คูณนิ้วครึ่งแล้วก็เป็นเพลาสแตนเลส304นะคะเราจะวางรางให้ระดับนี้นะคะ วางไปถึงนู่นเลยนะคะ พร้อมเทปูนนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะชิ้นงาน ตัวนี้น้ำหนักเบานะคะลูกล้อก็จะใช้เป็นลูกล้อสแตนเลสนะคะแต่ว่าตัวกรอบเหล็กนะคะตัวนี้จะเป็นกรอบ ขนาด นิ้วครึ่ง3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ใส่น็อตนี่จะเป็น6 คูณนิ้วครึ่งนะคะ ความหนา 1.2 มิลนะคะ อันนี้น้ำหนักจะเบามากนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราเลื่อนมานะคะจับเบาๆเลยนะคะ น้ำหนักเบามากนะคะอะลูมิเนียมลายไม้เรามีให้เลือกหลาย สีนะคะอันนี้จะเป็นไม้ นะคะ จะมีลายใจไม้อย่างนี้นะคะอันนี้เหมาะกับลูกค้าที่แบบชอบแบบทึบเลยนะคะแต่ถ้าเราจะสลับก็ได้นะคะมีหลายรูปแบบนะคะถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามราคาเบื้องต้น